ROCK Winter เก้าสิบ งานเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ ท่ามกลางธรรมชาติและหุบเขาพบกัน แปด พฤศจิกายนนี้ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ เตรียมตัวให้พร้อมกับเก้าขุนพลร็อคสตาร์ตัวจริงเสียงจริง เพราะพวกเราโตมากับเพลงยุค เก้าสิบ ที่สุดของงานเทศกาลดนตรี รวมศิลปินร็อกขั้นเทพเบอร์ต้นของวงการเพลงไทย กำลังจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งบนเวทีเดียวกัน หากย้อนเวลากลับไปเพลงไทยสากลยุค เก้าสิบ ช่วงปี พศ สองห้าสี่ศูนย์ ถึง สองห้าห้าศูนย์ ถือเป็นยุคทองของวงการเพลง รวมไปถึงร็อคสตาร์ในตำนานแจ้งเกิดมากมายกับเพลงฮิตติดหู ถึงแม้ว่าปัจจุบันมีบางวงได้แยกย้ายกันไปตามกาลเวลา เพราะคำว่ามิตรภาพและเพื่อนยังคงอยู่ เพื่อนร็อกไม่มีวันตาย Rock for Friends Rock Never Die เต็มอิ่มไปกับเก้าศิลปินร็อกสตาร์ยุค เก้าสิบ กำลังจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
ค่ะก็งานนี้นะคะเราจะได้พบกับพี่ๆศิลปินร็อกในตำนานนะคะ ซึ่งเป็น ศิลปินที่เราชื่นชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ปูแบ็คเฮดพี่กบแท็กซี่ พี่แมวธีรศักดิ์พี่เสือธนพล พี่เหน่งไวนอตเซเว่น แล้วก็พี่อีฟวงไฟเซเว่นเดย์เคซี่ละไมแล้วก็ฮิสเตอร์ค่ะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะให้กับทาง โรงพยาบาลโรงเรียนในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบ อันนี้คือความพิเศษที่เราอยากจะมอบคืนกับพื้นที่และก็สังคมนะคะ เพราะว่าที่หัวหินเนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมและรู้จัก ซึ่งก็จะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะในท้องถิ่นแล้วก็ให้ได้รู้จักกับจังหวัดประจวบ เพราะว่าจังหวัดประจวบเนี่ยไม่ได้มีแค่ทะเลนะคะ มีภูเขาน้ำตก แล้วก็มีแหล่งธรรมชาติที่วันนี้เราไปไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวหรือว่ากับเพื่อนหรือว่าอาจจะเป็น เพื่อนฝูงคู่รักนะคะ หัวหิน หรือว่าจังหวัดประจวบตอบโจทย์ทุกคนค่ะ
ฝากเรื่องช่องทางการซื้อบัตรหน่อยครับ
ค่ะช่องทางการซื้อบัตรนะคะ ก็ All Ticket เซเว่นทุกสาขานะคะ Event Pass ไทยทิกเอ่อโทษนะคะ แอดไลน์แอดไทยทิเก็ตแล้วก็ Facebook Fanatic รถเวย์แล้วก็สามารถไปซื้อที่บูธนะคะ ที่ Market Village ได้ค่ะ ที่หัวหินค่ะ
โปรโมชั่นยกแก๊งเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นปกติก็คือที่เราให้อยู่ตอนนี้คือหกเก้าเก้าจาก หนึ่งพันสองร้อย แต่ว่าณวันนี้นะคะ จนถึงวันเสาร์ในระบบจะมีบัตร มามาย้อนวัย ยกแก๊งด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีโปรอยู่ในนั้นค่ะห้า ห้าท่านสิบท่าน หรือว่ามาเป็นบัตรมาเป็นคู่ ก็สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นพิเศษได้เลยค่ะ
ครับ เฉพาะศิลปินที่ไปก็ เก้าสิบ เพียบเลยนะครับ แล้วก็เพลงฮิตมากมายครับ รับรองว่าวันนั้นใครไปชมต้องเต็มอิ่มกลับบ้านแบบยิ้ม สบายใจนั่นแล้วก็เพลงมันๆเพลงเพราะๆเนี่ยขนไปเพียบครับ รับรองครับไปเจอกันครับ ไปมันกันให้ได้ครับ
ก็ไปย้อนวัยย้อนเวลากันนะครับ กับเพลงฮิต เพลงที่ติดหูในยุคที่เรา กำลังโลดโผนอยู่ในช่วงเวลานั้น มีทุกๆเพลงผมเชื่อว่าพี่อีทก็ขนเพลงฮิตไปพี่กบก็เพลงฮิตล้วนๆผมเองก็เพลงฮิตล้วนๆเพลงที่ไม่ฮิตไม่ได้เอาไปแน่นอนครับผมเจอกันครับ
ทุกคนต้องรีบจองแล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เห็นบอกว่ามีพิเศษจาก พันสองร้อย เท่าไหร่เหลือ หกเก้าเก้า ผมว่าถ้าเป็นผมผมจะเดี๋ยวผมจะจองด้วยแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าวันนี้
ไม่เล่นเหรอครับ
ครั้งนี้ผมไปนอนก่อนไง
อ๋อ
เอาไปนอนก่อน
ใช่ คือครั้งนี้ผมไม่อยากพลาดนะครับ เพราะว่าพวกเราเองก็ตื่นเต้นที่ได้มีคน เก้าสิบ อยู่บนเวทีด้วยกันทั้งเพลง เก้าสิบ ทั้งหมดที่ว่าเราอยู่ในยุคเดียวกันมา เพื่อจะถ่ายทอดให้กับแฟนเพลงยุค เก้าสิบ ในวันนั้นได้ฟังกัน ผมเชื่อว่ามันเป็นครอบครัวใหญ่ของ เก้าสิบ ที่รวมกันอีกครั้งที่นี่ไม่อยากทุกคนพลาดครับ เมื่อกี้ผมลองนับเล่นๆนะ
อ่า
ผมว่าเกินร้อยอ่ะ มันเกิน
ร้อยเพลง
ร้อยชั่วโมง
ร้อยอยู่แล้ว เออร้อยเพลง
ไม่ใช่ครับ
ร้อยเพลงอ่ะร้อยเพลง
ร้อยเพลง เกินร้อยอยู่แล้ว
มีครับมีหลายๆ part ที่จะเป็น
มีแหละ
part เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่ๆครับมีครับ
มีส่วนของผมมีพี่กบ มีพี่แมว แล้วก็ผมนะครับ มีส่วนเพลงที่ทำพิเศษไว้เพื่อโชว์ในงานนี้ด้วยครับ
ของผมก็เป็นปูกับนุงหนิงนะครับบางคนอาจจะ
หนุ่มหนึ่งเซเว่นมาแล้วเซเว่น
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าคุณนุงหนิงคือชื่อใคร
หนึ่งนี้ไงครับ
ครับผม
ชื่อไอเหน่งนั่นแหละครับไอเหน่งไอเหน่งไวนอตเซเว่น
หนึ่งมาแล้วเซเว่น
พี่ๆเป็นไอดอลค่ะ เป็นศิลปินแค่ยืนตรงนี้ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ ก็ตื่นเต้นที่ได้มีโอกาสได้ เรียนเชิญพี่ๆนะคะ ได้ไป ทำคอนเสิร์ตให้กับเพื่อนๆชาวประจวบนะคะ ได้ เข้าถึงแล้วก็ได้ ประทับใจเหมือนที่ฮันน่าได้ได้ได้เจอจริงๆค่ะ ก็ฝากให้ทุกๆท่านนะคะ ไปเจอกันกับพวกเรานะคะที่ Rock Winter ในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายนปลายปีต้อนรับลมหนาวด้วยกันค่ะ
Rock Brothers ก็มีข่าวในการรวมตัวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นซีซั่นสาม โดยมีการรวมตัวของพี่น้องชาวร็อกที่อยู่ในยุคเดียวกัน มีพี่ใหญ่โลโซมาตีกลอง พี่พี่เอกแท็กซี่มาเล่นเบสนะครับ แล้วก็ผมก็มีพี่กบ มีผมแล้วก็มีพี่แมวเป็น front แล้วก็นักดนตรี Rock Brothers มันคือการรวมของพี่น้อง นักดนตรีในยุค เก้าสิบ มารวมตัวกันนะครับ แล้วก็มีมือกีตาร์เราได้น้องโอ่ง เอ บี Normal มาเล่นกีตาร์ให้ด้วย ซึ่งเป็นการรวม gen จะเรียกจะเรียกได้ว่าเต็มเต็มปากได้ว่าเป็น Rock Brothers มารวมตัวกัน เพื่อเล่นเพลงร็อกครับ ตอนนี้กำลังซ้อมกันแล้วครับผม
ใช่ค่ะ ก็รายได้ส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะมอบให้กับโรงเรียน แล้วก็โรงพยาบาลในจังหวัดประจวบในแต่ละอำเภอค่ะ